สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ช่อง Endoo Farm Rak จะพาทุกท่านมารู้จักต้นสะแบง หรือต้นยางกราดนะครับ ก็ หลายๆคนนะครับ ก็คงเคยเห็นต้นไม้ประเภทนี้หรือชนิดนี้มาก่อนนะครับ พูดถึงเรื่องของต้นสะแบงหรือต้นยางกราดนะครับ ก็ หลายๆที่หลายๆจังหวัดก็มีชื่อเรียกเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางนครราชสีมานี่ก็จะเรียกต้นนี้ว่าต้นกาดหรือยางสะแบงนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานของเรานี่นะครับ เรียกว่าต้นกราดหรือต้นซาดนะครับ แต่ว่าในส่วนบ้านผมเองเนี่ยนะครับ ก็คือจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเรียกว่าต้นสะแบงนะครับ หรืออาจจะเรียกตะแบง นะครับ หรือตราดหรือกราดนะครับ ส่วนแถวเมืองราชบุรีเพชรบุรีเนี่ยนะครับ จะเรียกต้นไม้ประเภทนี้ว่า ต้นเฮียงกราด ก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับ แต่ถ้าใครชอบฟังเพลง ลูกทุ่งนะครับ ก็คงจะอดที่จะพูดถึงเพลงใต้ต้นสะแบงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพลงนี้นะครับแต่งโดยนางหงาสุรชัยจันทิมาธรนะครับ แล้วก็ ให้นักร้อง เสียงเสน่ห์นะครับ ก็คือคุณสิริพรอำไพพงษ์เนี่ยขับร้องนะครับ ซึ่ง ก็มีเนื้อหาที่กินใจและก็เพราะมากนะครับ ใต้ต้นสะแบงยามเมื่อแลงแดดอ่อนส่องใส ละออทอทาบกิ่งใบเหมือนใจจะขาดร้อนๆ อย่าเฝ้าไปเด้อ แดดเอ๋ยเผาใจให้อ่อน เฝ้ารอคนรักเมื่อก่อนไหนว่าจะย้อนคืนมา ไปอยู่แดนไกลถามหัวใจว่าอยากเมื่อบ่ รู้ไหมหัวใจที่รอของคนบ้านนอกคอกนา ใต้ต้นสะแบงลมแล้งลูบตัวหน้าตา แล้งใจเหมือนใครเล่าหนาบ้านนายังเฝ้าติติง โค้งฟ้าร้อยพันองศาหมื่นโค้ง เชื่อมโยงหัวใจของเราชายหญิง เป็นสะพานทอดยาวที่เฝ้าประวิง ความรักจริงของฉันที่มั่นต่อเธอ ใต้ต้นสะแบงยามเมื่อแลงก็คือความเหงา เห็นแมงตับเต่า ล่องลอยปานเพ้อละเมอ กบเขียดมันร้อง ร้องเพลงเดิมๆเสมอ คร่ำครวญว่าฉันรักเธอฟังแล้วน้ำตาเอ่อไหลนะครับ อันนี้ก็เป็นบทเพลงของ นางหงาสุรชัยจันทิมาธรนะครับ ก็ ขับร้องโดยคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับ พูดถึงไม้สะแบงในบริเวณแห่งนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณเกือบ10ต้นนะครับ ก็มีอายุราวๆ40 กว่าปีได้นะครับ ไม้สะแบงเนี่ยนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งเช่นเดียวกับไม้ยางนะ ถ้าโตเต็มที่นะครับ ก็จะมีความสูง ราวๆ 25 ถึง 35 เมตรได้นะครับลำต้นของต้นสะแบงในบริเวณแห่งนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ 2 คนโอบได้นะครับ แล้วก็ความสูงของต้นสะแบงแถวนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณราวๆ 30 กว่าเมตรได้นะครับ ต้นสะแบงเนี่ยนะครับเพาะพันธุ์โดยเมล็ดนะครับ ในส่วนของดอกเนี่ยนะครับ เมื่อบานเต็มที่จะร่วงลงพื้นนะครับ กลีบดอกเหล่านี้นะครับ รับประทานได้ถือว่าเป็นผักชนิดหนึ่ง ซึ่งก็จะมีรสเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับ ก็สมัยก่อนนั้นนะครับ ก็จะเอาไป จิ้มน้ำพริกนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ในส่วนของเปลือกเนี่ยนะครับ เปลือกของต้นสะแบงเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะสีน้ำตาลหรือเทา แตกเป็นสะเก็ดหนานะครับ แล้วก็มีร่องลึกความยาวนะครับ เนื้อไม้สีแดงอ่อนถึงน้ำตาลปนแดงนะครับ เรือนยอดเล็กสีบรอนซ์ออกสีเขียว กิ่งอ่อนและใบมีขนสีขาวปกคลุมนะครับ เนื้อไม้แข็งนะครับ ก็ ส่วนมากแล้วนะครับ คนก็จะนิยมเอามา เลื่อยนะครับทำเป็นแผ่นกระดานหรือเป็นเสานะครับสะแบงเนี่ยนะครับมีสรรพคุณ ทางยามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบเนี่ยนะครับ ซึ่งมีรสฝาดก็สามารถเอา ไปต้มนะครับ แล้วก็ผสมน้ำเกลืออมแก้ปวดฟัน ฟันโยกฟันคลอนได้นะครับ ส่วนยางเนี่ยนะครับ ทางภาคอีสานเนี่ยจะนิยมเอา ยางของต้นสะแบงเนี่ยนะครับ ไป ใช้ยาเครื่องจักสาน ยาไม้แนวเรือหรือทำใต้นะครับทาไม้นะครับ ใบนะครับในทางภาคอีสานเนี่ยนะครับ ก็จะนิยมเอามาเย็บเป็นตับ มุงหลังคาเถียงนานะครับ หรือฝากั้น หรือบางทีเขาใช้ห่ออาหารนะครับ หลายส่วนของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ใช้เป็นยาสมุนไพร นะครับ ก็มีประโยชน์อย่างมากนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมไม้ยางกราดนะครับ ที่มีอายุยาวนานหลายสิบปีนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ